สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Complete TV และวันนี้ครับเราอยู่กับน้าหวายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น้าหวายครับ วันนี้เรามาในนาม Epic หรือว่า GODHAND ดี
ก็วันนี้มาในนาม GODHAND ก็แบบพอดีได้ทำเคสตัวใหม่มา แล้วก็ทีนี้ก็เลยอยากเปิดตัว
พูดถึง GODHAND หน่อย จริงๆ หลายๆ คนอาจจะเพิ่งมาดูคลิป GODHAND คืออะไรครับ
ใช่ GODHAND ก็คือเป็นกลุ่มหนึ่งที่พวกผมเนี่ยนัก modify คอมมารวมตัวกัน แล้วก็ทำแบบอุปกรณ์แต่งคอมใหม่ๆ เอามารวมกัน ผมโพสโจ้นะเย็นอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างแยก มันก็จะของมันก็จะกระจายกระจาย ก็เลยเอามารวมเป็น GODHAND คือทุกอย่างเวลาใครหาก็มารวมกันที่นี่ มันจะง่ายกว่า
ก็แสดงว่า GODHAND เนี่ยจะมีน้าหวาย Epic
ใช่
พจน์อินดี้เลเซอร์
ใช่
โจ Modder โคลแล้วก็น้าเย็นใจเย็น
ใจเย็น
Water Cooling ก็4
ใช่
modder ของไทยนี่แหละนะครับ
ครับ
ก็มารวมตัวสร้างเขาเรียกว่าสร้าง
ก็
product
สร้าง product สร้างอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับคอมของแต่งคอมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ก็อันนั้นในส่วนของ GODHAND แต่วันนี้ครับเรามีโปรเจกต์ล่าสุด
ใช่
เรียกว่าเป็น
ครับผม
product ล่าสุดดีกว่า
ใช่เลย
ของ
ของ GODHAND
GODHAND มันคือ
เคสเป็นแบบ custom นะครับ ตัวนี้เป็น เรียกว่าโปรเจกต์The Aquarium
The Aquarium
ใช่
มันก็คือเหมือนตู้ปลา
ใช่ดีไซน์มาจากตู้ปลาเลย ตัวนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบ open นะ มันเป็นเคสแบบ open แล้วก็การวาง pattern อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบให้ดูโปร่งที่สุด เพราะเหมือนกับตู้ปลาเวลาเราดูตู้ปลาเราก็อยากจะได้ 360 องศาใช่ไหม ก็เลยออกแบบเคสตัวนี้ให้ดูแบบโปร่ง
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ detail รายละเอียด
ครับ
ของเคสและโปรเจกต์ตัวนี้ดีกว่า เอาเฉพาะเคสก่อนดีกว่า
ได้
ถ้าสมมุติว่าเราเหมือนเปิดรับ pre-order เนี่ย
อืม
เคสตัวนี้มีองค์ประกอบตรงไหนบ้าง หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยบล็อกรวมด้วยไหมอะไรอย่างนี้รวมด้วยไหม
อืม อ๋อ ก็คือตัวเคสอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนแล้วกัน ส่วนฐานตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก ผมตีเป็นกล่องไว้ให้ แล้วก็มือมันสามารถแบบเก็บพวก หม้อน้ำ ได้ แล้วก็พอขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่อง ห้องเครื่องจริงๆแล้วมันก็จะเปลือยทั้งเขาเรียกจุดยึดอ่ะมันจะดูเปลือยๆหน่อย ผมอยากให้มันดูโปร่ง แล้วก็เห็นฮาร์ดแวร์อย่างเมนบอร์ดอย่างเงี้ย ก็มีจุดยึดแค่ไม่กี่จุด แต่ว่าถามว่าแข็งแรงไหมก็คือแข็งแรงแหละ
อ๋อ คือเหมือนจะเป็น plate ต่อมาแล้วก็เป็น
ใช่
จุดยึดสำหรับบอร์ด
จุดยึดแค่มีให้รูยึดเฉยๆ อย่างตัวสายไฟเนี้ยก็ตีเป็นกล่องเข้ามา ให้มันดูแบบดูเรียบร้อยนิดนึงสำหรับโซนที่ 2 แล้วก็โซนที่ 3 ก็จะเป็นสำหรับติดตั้งหม้อน้ำหรือว่า ใส่ของอย่างอื่นก็ได้ถ้าไม่ใส่หม้อน้ำ
พัดลมอะไรอย่างงี้ได้หมด
เออใช่ใช่สำหรับการ flow อากาศ แล้วก็เคสตัวนี้มันสามารถเอาชุดข้างบนเนี่ยมาใส่แทนข้างล่างได้
อ่า
อย่าง power อยู่ข้างล่างไงตอนเนี้ย
อ่าฮะ
เราสามารถยกชุดเนี้ยเข้ามาเปลี่ยนเอา power วางไว้ข้างบนแล้วเอาชุดหม้อน้ำข้างบนลงมาไว้ข้างล่างได้
อ๋อ
ก็คือสลับหรือว่าจะพลิกอย่างนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะกลับอย่างนี้ก็ได้
อ๋อเพราะว่าจะสังเกตว่าเหมือนมีหมุดรองทั้งบนล่าง
ใช่มันจะมีหมุด ใช่บนล่างมันสามารถพลิกได้
แสดงว่า บนล่างเนี่ยเหมือนเป็น mirror เลยก็คือก๊อป
เออใช่
ก๊อปก๊อปแบบว่าสองฝั่งเหมือนกัน
ใช่คุณสามารถพลิกแพลงแล้วก็เปลี่ยนได้บางทีบางคนอาจจะอยากได้ power เนี่ยวางข้างล่างเหมือนเดิม
อืม
หม้อน้ำวางเนี้ยแต่ว่าอยากได้บอร์ดกลับหัว
อ๋อ
เออมันก็ทำได้ไง
ในส่วนของ detail รายละเอียดของการติดตั้งฮาร์ดแวร์ดีกว่า
อืม
เมนบอร์ดรับใหญ่สุดไซส์ไหนครับ
ตัวนี้ของผมเป็น Threadripper มันจะ
EATX
ใช่มันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดเดียวใส่ได้เหมือนกัน
คือแสดงว่าบอร์ดใหญ่สุดเนี่ยคือ EATX
EA ใช่
อ่า
ก็ใส่ได้แล้วก็พวกการ์ดจอก็คือรองรับแบบปกติเลยมาตรฐานของเคสทั่วไปก็คือสล็อต
อืม แล้วทีนี้หม้อน้ำด้านล่างล่ะไอชุดที่เป็นตีกล่องเนี่ยหม้อน้ำยาวสุดได้กี่เซน
หม้อน้ำใส่ได้3ตอน
อ่า
หนา60
อืม
แล้วก็มีมันจะใส่พัดลมได้แต่ถ้าหนา80ใส่พัดลมก็ต้องใส่พัดลมตัวบางไม่งั้นมันจะติด แต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆเดี๋ยวนี้หม้อน้ำ60มันก็ถือว่าใหญ่สุดละ
อ๋อ อ๋อ
ที่เป็นที่นิยมอะนะ 60เซน
ที่ขายทั่วไปคือ60
60เซนมันก็จะหนาๆอันนี้ผมเผื่อไว้แล้วเออ60มิลไม่ใช่60เซนมันก็จะหนาพอประมาณแล้วก็รองพัดลมอีกทีก็ใส่ได้
60 มิล อ๋อก็คือแนะนำว่าถ้าสเปคที่แบบใส่ได้พอดีก็คือ60มิลของหม้อน้ำก็จะใส่พัดลมมาตรฐาน12เซนได้
อืม ใช่ อ่า
ใส่14เซนได้ไหม
14เซนใส่ได้เพราะว่าผมเผื่อไว้แล้วรู
ก็หม้อน้ำก็เป็นไซส์14ได้เหมือนกัน
ใช่หม้อน้ำก็ต้องขยายขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ส่วนข้างล่างก็จะเป็น
อ๋อโอเค
ใส่หม้อน้ำ2ตอนได้แต่ว่าถ้าไม่ใส่หม้อน้ำถอดหม้อน้ำออกมันก็จะมีกล่องเพจเอาไว้ใส่พวก
อ่า
rack ฮาร์ดดิสก์
อ๋อ
ก็เหมือนกับเคสที่แบบทั่วไปที่จะมีกล่องฮาร์ดดิสก์สามารถถอดเข้าถอดออกได้อะไรเงี้ย
อ่า เหมือนเป็น option ติดเพิ่ม
อ่าใช่
ก็คือตรงเนี้ยถ้าติด power supply เนี่ยก็จะใส่หม้อน้ำได้2ตอนก็คือถ้าไม่ติดก็จะ3ตอนก็สลับกลับข้างอะไรก็แล้วแต่
ใช่ อ่า เออแต่ประมาณนั้นแหละก็คือความสนุกของมันสำหรับเคสตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ว่าความโปร่งอะไรเนี้ยแต่มันสามารถปรับ
เออ
pattern
อ่า
ปรับมุมมองใหม่ๆได้ในกรณีที่แบบเฮ้ยเบื่อว่ะอยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันลดความจำเจไงบางทีการใช้งานอายุการใช้งานของเคสเนี่ย สัก3เดือนบางทีเริ่มเบื่อ
อ่าปรับเปลี่ยน
ใช่ไหมเฮ้ยขอ เปลี่ยน layer นิดนึงอยากเออเอา
อืม
power มาอยู่บนดีกว่าไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเพิ่มหม้อน้ำอยากจะอะไรคุณก็สามารถปรับแต่งได้
อ่าอ่า แล้วทีนี้ในส่วนของอันนี้ก็คือจะเป็นเสาค้ำ
ใช่เป็นเสาค้ำอันนี้
หลายคนกังวลเอ้ยพี่มันเสาแค่นี้เองมันจะ
เอาอยู่ตอนแรกที่ออกแบบเนี่ยมันจะเป็นเสาอะคริลิก
อ่า
แต่กังวลว่าเรื่องความปลอดภัยมันต้องมาก่อนถึงมันจะใสแล้วมันสวยแต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราก็ไม่โอเค
อืม อ่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาเหล็กดีกว่า
อ่า
จบเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นแค่ตัว prototype เฉยๆเป็นการออกแบบที่อยากให้ดูภาพลักษณ์โดยรวมก่อนว่าเฮ้ยมันจะออกมายังไง
อืม อืม
พวกสีอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะเอาแบบกลางๆไปก่อนเพราะว่าจริงๆตัวเสาตัวนี้ที่ออกแบบอ่ะมันจะเป็นพวกเสาแล้วเอาไปชุบโครเมียมเพื่อให้งานเนี่ยดูเงาอย่างตัวน็อตอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเป็นพวกน็อตหัวหมวกพวกอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นน็อตธรรมดาปกติ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวต้นแบบ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเร่งทำเพราะว่าอันเนี้ยมันชนกับงาน Commart แล้วเราอยากจะออกไปโชว์งาน
อ่า
Commart ไง
อ่า
ก็เลย เอาไม่เป็นไรตัดสินใจเอาแค่แบบพอเห็นภาพก่อนเพื่อให้ไปโชว์เพื่อให้ได้โชว์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ไปงาน Commart ก็น่าจะเห็นเครื่องนี้
ใช่ใช่
มันไม่ใช่เคส mod ครับมันเป็นเคสเรียกว่าเป็นเคสแบรนด์เลย
อ่าใช่เคสแบรนด์เลย
ทำมาเพื่อจำหน่าย
เพื่อจำหน่ายครับ
ทีนี้วัสดุเหรอครับในส่วนของpart
ว่า
ตรงส่วนของกล่องด้านบนด้านล่างเนี่ย
ใช่ ก็จะเป็น เหล็ก ตัวก็
เหล็กเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นเหล็ก
หมดเลย
ใช่แต่ถามว่าหนักไหมก็ไม่หนักนะเพราะว่าจริงๆตัวเหล็กพวกนี้มันฉลุผมฉลุร่องรูอะไรไว้
อ่า
แบบเป็นลายอ่ะมันคือเราจะลดน้ำหนักของตัวนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าถ้าเป็นแบบเหล็กเต็มๆโอเคมันหนักแต่ว่าถ้าเราฉลุมันก็เหมือนกับทิ้งน้ำหนักส่วนเล็กๆเล็กๆออกไปมันก็เบาไม่หนักมาก
คือ part ตรงที่เป็นกล่องเนี่ยเหล็กทั้งหมดไม่มีอะคริลิก
ใช่แต่อันเนี้ยที่เห็นเป็นอะคริลิกเพราะว่า ไปสั่งตัดแบบเหล็กไม่ทัน
อ๋อ
ผมแก้ลายแล้วก็ ไอโรงงาน
อ่าอ่าอ่า
ปิด บอกว่าปิดผมก็เลยโอ้ยจะ Commart แล้วก็เลยตัดอะคริลิกใส่ไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเพจเหล็ก
อ่า
แต่ฝั่งเนี้ยผมตัดทันตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพจเหล็กอะไรเงี้ย
อืมอืม แสดงว่าตัวจำหน่ายจริงเนี่ยจะเป็นเหล็กหมดเลย
เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กเพราะความแข็งแรงเรามอง
อ่า แล้วก็สีเนี่ยมันก็จะมันเงาแบบนี้แหละ
แล้วแต่เลยว่าจะเอาแบบดำด้านอะไรหรือว่าสีคาร์บอนอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ เลือกได้เพราะว่ามันเป็น pre-order
ต้องเลือก ใช่มันเป็น pre-order ไง
อ่า
มันจะตอบโจทย์กว่าบางคนอยากได้สายฟุ้งฟิ้งเงี้ยพี่อยากได้สีชมพูเอาสีชมพูก็จัดเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปทำสีเพิ่มมันเสียเวลาจบที่เราเลยทีเดียวง่ายกว่า
อืม อืม แล้วในเซตนี้บล็อกนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวบล็อกไม่เกี่ยวคือฮาร์ดแวร์ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ่าอ่า <laughs> เกี่ยวด้วยไหมเออ
เดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ยบล็อกตัวนี้ของเคสหรือเปล่าไม่เกี่ยวเพราะบล็อกตัวนี้เป็นตัว DP 100 ของ Thermaltake
เออ
หรือว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันแบบบล็อกอย่างเงี้ยมันมีขายแล้วแต่ว่าการจุดยึดอย่างเงี้ยอย่างด้านหน้าเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันก็ยึดพัดลมแบบ3พัดลม120
อ่า อ่า
ใช่ไหม20 120 มิล
สามตัว
3ตัวได้อย่างเงี้ยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็ยึดได้
อืม
จะเห็นว่ามันเป็นแบบโครงเหล็กเฉยๆแต่จริงๆมันยึดพัดลมได้แล้วจะมีตัวจอยต่อพัดลมเพราะว่าตรงนี้มันจะเห็นว่ามันจะเว้าไปเลยเว้าหายไปเลยมันจะเหมือนกับแบบว่าจากข้างบนเนี่ยก็จะมีเดือยข้างบนลงมาข้างล่างนิดนึงจากข้างล่างก็จะมีเดือยขึ้นไปนิดนึง
อืม ใช่ครับ อ่า อืมอืม
แล้วก็ยึดบนล่างอะไรประมาณนี้
ทีนี้ถ้าตาม concept เคสเลยเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นชุดน้ำ
ต้องชุดน้ำถึงจะสวย
อืม
บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมออกแบบเคสไม่เผื่อให้แบบคนอื่นใส่นู่นใส่นี่คือผมเป็นคนออกแบบแล้วอยากให้เคสมันออกมาในแบบที่มันควรจะเป็นเพราะว่าถ้าเราเผื่อเยอะแบบว่าเฮ้ยจะใส่อันนู้นใส่นี้กลายเป็นหลุดคอนเซ็ปต์
อืม
แล้วความสวยงามมันก็ไม่ได้ไง
อื
ใช่ไหมผมก็เลยแบบว่าถ้าใครพร้อมที่จะลงชุดน้ำเอาอย่างแบบนี้ดีกว่าแล้วภาพที่ออกมามันคุ้มค่าที่จะได้มอง
ม อ่า อื
ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเฮ้ยใส่ชุดน้ำปิดเป็นไงบางทีมันอาจจะดูแห้งเกินไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็ถ้าตามคอนเซ็ปต์เคสก็คือ
อืม
The Aquarium อันนี้คือชื่อเคสไหมหรือว่าชื่อโปรเจกต์
อ่า ใช่เลยชื่อเคสด้วยชื่อรุ่นเคสเลย
ชื่อเคส ใช่ครับถ้าตามชื่อรุ่นเคสมันก็ต้องลงชุดน้ำนะเพราะมันคือ
เขาเรียก ใช่
Aquarium อ่ะ
อืมมันเหมือนตู้ปลามันควรจะแบบมีเกี่ยวกับน้ำเยอะๆอะไรเงี้ย
เอาไว้โชว์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวต้นแบบ
ใช่
ที่น่าจะลงตัวพอสมควรเมื่อติดตั้งชุดน้ำก็ควรจะวาง
ครับ อ่า
pattern ลักษณะนี้
ใช่ บางคนอาจจะวางเป็นแท้งอะไรก็ได้ถ้าวางเป็นแท้งคุณก็จะได้แบบด้านหน้าโปร่งๆเพราะถ้าคุณมองจากมุมเนี้ยมันก็จะแบบ
อ่า
มันก็จะมองทะลุไปได้เลย อะอย่างตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติผมใส่น้ำใสนะมันก็จะมองเห็นพวกฮาร์ดแวร์ที่อยู่ด้านหลัง
อืม อ่า
แต่พอดีอันนี้อยากได้แบบเล่นไฟนิดนึงก็เลยใส่น้ำเขียวไป
โอเคครับก็อันนี้ system เนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันจัดเต็มเหมือนกัน
ครับ ก็จะเต็มแล้วก็พอดีหาแรมเพิ่มไม่ได้
<laughs> จริงอยากได้แบบครบ
<laughs> ก็เลยอาศัยจริงๆอยากครบใช่แต่ผมมีอีก4เป็นแรมของ
8 สล็อต
Thermaltake นี่แหละแต่ว่าตัวเนี้ยที่ใส่ไปมัน bus 3,200แต่ว่าที่ผมมีอีก4แถวอะมันเป็น bus 3,000ก็เลยไม่เป็นไรก็ใส่แค่นี้แหละเอาง่ายๆส่วนการ์ดจอก็ทั่วไปแต่เน้นไม่ก็ไม่ได้เน้นแบบว่าแรงอะไรมากนะขอแค่ความสวยงามมากกว่าแต่
อ๋อ อื ม การ์ดจออะไรครับอันนี้
การ์ดจอเป็น 1080 Ti คือบอกตรงๆว่าใส่เอาภาพดีกว่า
อ่า
<laughs> ถามว่าแรงไหมคือจริงๆมันตอบโจทย์อยู่แล้วว่ามันใช้งานได้หรูวะอันนี้เอาไว้เปิด Facebook YouTube โคตรหรูเลย
เออ คุ้มอ่ะคุ้มสุดเลยอ่ะก็คือนี่ครับเครื่องสำหรับเปิด YouTube Facebook
แค่นั้นแหละ
เปิด Word
นะแล้วก็เปิดไฟโชว์เอาไปตั้งโชว์แค่นั้นเลยไม่มีอะไร
เออ เออ เอาง่ายๆผมว่าแค่ค่า fitting นี่ก็หลายตังค์แล้วนะ
ใช่โอ้ยเฉพาะชุดน้ำชุดนี้หลายนะ
เออพอประเมินคร่าวๆได้ไหมแค่ชุดน้ำเนี่ย
ผมให้ประมาณ 30,000 กว่า
อืมก็ได้คอมเครื่องหนึ่ง
เพราะว่าเนี่ยพวก loop อะไรอย่างเงี้ยผมขี้เกียจดัดเอาพูดตรงๆเลยผมอันไหนมีปัญหาผมก็โยน
อืม
fitting เข้าไป
อืม
300 400ต่อข้อต่อข้อ
อันนี้ท่อไซส์12มิล
ใช่
เออมันก็จะเล็กหน่อย
เพราะว่าถ้า16 มันจะดูใหญ่ผมอยากให้มันแบบไซส์เดียวกับตัวนี้ไง
อ๋อ
ไซส์เดียวกับเสาก็เลยใช้เป็น12ให้มันดูแบบใกล้เคียงกันนิดนึง
เฮ้ยงั้นมันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าน้ำวิ่งเข้าเสาเนี่ยจริงมันสามารถทำได้ไหม
มันจะดู match อ๋อมีความเป็นไปได้เป็นไปได้ใช่
เออทำได้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าน่าจะหลายตังค์อยู่เพราะว่าต้องมีบล็อกข้างบนอีก
โอ้มันละเอียดอัน
<laughs>
นั้นคงไม่น่าจะราคา 8,900 แล้วแหละ
ฮะ ฮะเพราะว่าต้องมีบล็อกข้างบนข้างล่าง
ใช่ก็อัปเกรดไปแต่ถามว่ามันทำได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมใส่อะคริลิกเนี่ยมันสามารถอัปเกรดไง
เออ อ่า อ๋อ
แบบว่าเฮ้ยผมไม่โอเคอะผมอยากได้ตรงนี้เป็นทางน้ำผมก็ยกอะคริลิกชุดนี้ออกแล้วก็ไปกัดอะคริลิกชุดใหม่มาใส่เป็นฐาน
อ่า
ที่เป็นแบบถาดน้ำเลย
อืมอืมอืมมันต่อยอดได้เยอะ
อืม ใช่มันต่อยอดได้
ยิ่งคนที่เรียกว่า mod เป็นระดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหเอาไปต
เออ เอาไป่เล่น
อได้อีกเยอะเลย
มันจะเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งที่คุณสามารถจินตนาการแล้วก็อัปเกรดเพิ่มไปได้เรื่อย
อ่า เอาล่ะทีนี้มาสรุปดีกว่าก็คือ ราคาเฉพาะเคสนะไม่รวมฮาร์ดแวร์ 8,990
ใช่ 8,990
แล้วต้อง pre-order
pre-order ประมาณ
เท่านั้น
1 เดือน
ก็ถ้าสมมติสั่งมาปุ๊บคุยคอนเซ็ปต์จบก็ 1 เดือน
ถามว่าเอ้ยทำไมมันนานจังคือเราอยากได้งานออกมาดี คือเราไม่อยากแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณรอ 2 อาทิตย์ แล้วงานออกมาไม่ดี มันก็ ไม่โอเคทั้ง
มันเร่ง
เออไม่โอเคทั้งคุณแล้วก็ผม อย่างเงี้ยมันไม่ดี ผมยอมเพิ่มเวลานานหน่อย แล้วเวลาคุณได้รับงานเฮ้ยคุณโอเคว่ะผมก็โอเค ภาพที่ออกมาทุกคนก็win-win อะไรเงี้ย
เมื่อกี้บอกเฮ้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้เนี่ยมันเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนอะไรตรงไหนได้บ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นพวกเพจพวกเนี้ย เราสามารถ
เปลี่ยนลาย
เปลี่ยนลายเป็นมาตรฐานเลยเออเปลี่ยนลายเปลี่ยนโลโก้อะไรเงี้ยแต่ว่าพวก
เปลี่ยนโลโก้
layout หรือแบบแปลนก็จะคงเดิมเป็นทรงนี้อยู่ดี
เป็นทรงนี้ เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายเปลี่ยนโลโก้
เอออะไรประมาณเนี้ยแหละ
แล้วก็อาจจะเพิ่ม
คร่าวๆเออ
option ก็ต้องคุยกันอีกทีนึง
ก็คือถ้านิดๆหน่อยๆอ่ะเราก็แก้ให้ได้แต่ว่าถ้าจะให้เปลี่ยนโครงสร้างเลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเปลี่ยนโครงสร้างมันก็ไม่ใช่คอนเซ็ปต์นี้แล้วไงใช่ไหม
ใช่ครับมันคือตัวต้นแบบที่เตรียมพร้อมวางจำหน่ายแล้ว
อืม ใช่
ถ้าหลายคนมองเห็นแล้วปุ๊บเอ้ยผมอยากได้เครื่องนี้ขายไหม
99,000
<laughs> ขายเลยใช่ไหมทั้ง
inbox inbox มาเลย99,000ยกไปเลย
<laughs> อันนี้จริงจัง
อ่ะจริงจังนี่พูดให้ตลกแต่จริงจัง99,000มายกไปเลย
<laughs> ก็ทั้งเครื่องก็ขายมันเป็นตัวต้นแบบด้วยนะ
อืม ใช่แต่ว่าก็ตามนี้เลยนะคือแบบ
ก็ยกไปเลยอ่ะ
เนี่ยยกไปเลย
มีอะไรบ้างมีใส่ M.2 ไปยัง
<laughs> ใส่แล้ว M.2
ก็คือพร้อมใช้งานลง Windows ลงโปรแกรมใช้ได้เลย
พร้อมใช้งานใช่ เรียบร้อยหมดเลย
โอเคครับก็อันนี้ก็คือเคส mod จาก GODHAND นะครับกับ
ใช่
The Aquarium
Aquarium
นะก็เป็นเคสลักษณะ Aquarium เลยตามชื่อเลยนะฮะใครสนใจสามารถ
อืมใช่ ทักเข้ามาได้
ติดต่อได้ที่ไหน
เพจ GODHAND
search GODHAND เลย
ใช่หรือว่าจะทักไปที่ Epic Modder Co หรือว่าอะไรก็ได้
<laughs> สี่สาย modder
ใช่เพราะสุดท้ายจะมารวมกันที่ GODHAND อยู่ดีอะไรเงี้ย
ก๊อปรูปนี้ไปก๊อปวิดีโอนี้ไปบอกผมอยากได้เคสนี้ครับ
อ่า ใช่แล้วก็ทักมาแล้วพรุ่งนี้ Lazada เอ้ยไม่ใช่อะไรนะเอ้ยเคอรี่
เกิดเลย
จะไปส่งคุณถึงบ้านเนี่ยเราพูดอย่างงี้
ใครที่สนใจจริงๆมีสินค้าอื่นอีกมากมายเลยก็ไปติดตามได้ที่เพจ
ใช่
GODHAND นะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้าหวายนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ